Siren Energy หรือศาสตร์การยั่วในแบบฉบับของ Siren ที่ทำให้ผู้ชายเนี่ยทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอต้องการแม้กระทั่งถวายชีวิต คลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมาศึกษาพลังงานพลังงานหนึ่งที่เรียกว่า Siren Energy ซึ่งในวิดีโอนี้เราจะมาโฟกัสในเรื่องของการดึงพลังงาน Siren Energy เนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในรูปแบบของความสัมพันธ์ ในรูปแบบของความรักนะคะ มาดูกันในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับไซเรนก่อนนะคะ ว่านางเป็นใครนางมาจากไหน ไซเรนเนี่ยมาจากเทพนิยายมาจากตำนานของกรีกสมัยโบราณเลยนะคะ เขาเชื่อกันว่าไซเรนเนี่ยเป็นปีศาจครึ่งมนุษย์ ครึ่งปลา ครึ่งนางเงือก ครึ่งนางฟ้านางสวรรค์อะไรก็แล้วแต่ที่เขาเล่าขานกันมา ไซเรนมีลักษณะพิเศษคือหนึ่งเลย เธอมีลักษณะเหมือนนางเงือกนะคะ มีครีบ มีหาง มีปีกเหมือนปลาค่ะ ที่ใช้ว่ายน้ำนะคะสองเธอมีรูปร่างเหมือนมนุษย์ มีหน้าตา มีผม มีคิ้ว มีหู มีตา มีมือ มีทุกอย่างเหมือนมนุษย์เลยนะคะ ไซเรนเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นนางฟ้านางสวรรค์เหมือนนางเงือกนางอะไรก็แล้วแต่ที่ สวยมาก เธอมีลักษณะที่ดึงดูดผู้ชายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาเหมือนที่เรากล่าวกันมานะคะ ลักษณะพิเศษอีกหนึ่งอย่างของไซเรนคือไซเรนมีเสียงที่ ไพเราะ ไซเรนร้องเพลงเนี่ยเพราะมาก และการที่เธอมีเสียงที่ไพเราะนี่แหละมันคือพลังวิเศษของเธอนะคะ ไซเรนมีพลังในการสะกดจิต ผู้ชายโดยใช้เสียงทำไมแพรถึงบอกว่าผู้ชาย เพราะว่าสมัยก่อนนะคะ ในแม่น้ำในน่านน้ำต่างๆเนี่ยคนที่ออกเรือนะคะก็จะเป็นผู้ชายที่จะต้องอยู่ในเรือ เพราะฉะนั้นไซเรนเนี่ยเขาจะมีพลัง บางอย่างที่ทำให้ผู้ชายหลงไหลในตัวเธอ ในตำนานเนี่ยก็เล่าว่าผู้ชายเนี่ยหลงไหลในรูปร่างในเสียงของเธอนะคะ ผู้ชายทุกคนที่ได้ยินเสียงของเธอเนี่ย ก็จะทำตามทุกอย่างที่เธอสั่ง แม้กระทั่งตายเพื่อเธอได้เลย ผู้ชายบางคนเนี่ยยอมกระโดดลงไปในน้ำนะคะ เพื่อไปอยู่กับไซเรนนะคะ ยอมให้ชีวิตให้จิตวิญญาณกับไซเรนทุกอย่าง ยอมให้สมบัติที่อยู่บนเรือนะคะ ยอมเสียสละทุกอย่าง เพื่อไซเรน และอีกตำนานหนึ่งเขาก็บอกว่าถ้าเกิดผู้ชายคนไหนนะคะ ไม่หลงไม่ลุ่มหลงไปในเสียงของไซเรนนะ ผู้ชายคนนั้นจะเกิดดวงตาเห็นธรรมนะคะ เกิดเป็นเหมือนประมาณว่า รู้แจ้งตื่นรู้ว่าอะไรคือจุดอ่อนของตัวเอง แล้วผู้ชายคนนั้นก็ จะกลายเป็นผู้ชายที่แข็งแกร่งมากขึ้น แต่ผู้ชายคนไหนที่หลงนะคะ ก็นั่นแหละ บางคนก็เสียชีวิต เสียจิตวิญญาณนะคะ หรือบางคนที่รอดมาได้ก็จะเสียสติ หรือที่เราเรียกกันว่าเป็นบ้า กลายเป็นคนบ้าเสียสตินั่นเองค่ะ ตำนานนี้ในทางยุโรปก็มีเหมือนกันนะคะ ในลุ่มแม่น้ำไรแม่น้ำนายแม่น้ำไร ถ้าเกิดแพรออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะคะ เขาก็เชื่อกันว่าสาเหตุที่เรือส่วนใหญ่อับปางเนาะก็เกิดจากพลังของไซเรนนะคะ โดนไซเรนทำพิษหรือโดนไซเรนกล่อมอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นตำนานที่เขาเล่าขานกันมา ทีนี้ Siren Energy เนี่ยเกี่ยวข้องอะไรกับความรักความสัมพันธ์ ซึ่งทฤษฎีนี้เนี่ยเขาเรียกว่าทฤษฎีไซเรนนะคะ หรือทฤษฎีอื่นที่เขาเรียกกันส่วนตัวแพรเรียกว่า Siren Energy ทฤษฎีของไซเรนเนาะเขาก็ได้ทำการศึกษา ลักษณะพลังงานของไซเรนเนี่ยแล้วนำมาปรับใช้กับความสัมพันธ์ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่าลักษณะสำคัญพิเศษ สี่ อย่างที่ไซเรนมีเนี่ยมีอะไรบ้าง ข้อแรกเลยเหมือนที่เรารู้กันว่าไซเรนมีน้ำเสียงที่ไพเราะ และนี่คือเสน่ห์ของเธอ ซึ่งผู้หญิงที่มีความเป็นไซเรนนะ เขาจะมีมารยาท มีกาลเทศะในการพูดจา รู้ว่าจะต้องใช้น้ำเสียงแบบไหนกับใคร ไซเรนเป็นผู้หญิงที่ฉลาดมาก เวลาที่เธอจะพูดกับใครเนี่ย ไซเรนเขาจะประเมินคู่คู่สนทนาก่อน เหมือนเวลาที่ไซเรนจะบรรเลงเพลงเนี่ย เธอจะประเมินผู้ชายที่อยู่บนเรือก่อน ว่าเป็นผู้ชายไหม เป็นผู้หญิงไหม ไซเรนฉลาดนะคะ รู้ว่า เธอจะใช้พลังไหนกับใคร พูดกับสามียังไง พูดกับเพื่อนที่เป็นผู้ชาย หรือพูดกับลูกค้ายังไง เพื่อให้ได้ในสิ่งที่เธอต้องการ ถ้าจะให้พยกตัวอย่างให้เห็นได้ชัดในสังคมเราที่มันเกิดขึ้นแล้วเห็นแบบเต็มๆเลยนะคะ ก็จะเป็นพวกสแกมเมอร์ที่เขาโทรคุยผู้หญิงหรือผู้ชายคนหนึ่งเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์หรือ สองสาม วันนะคะ แล้วผู้หญิงหรือผู้ชายคนนั้นเนี่ยก็จะตกหลุมให้กับไซเรน แล้วก็โอนเงินโอนอะไรก็ตามซื้อของให้ไซเรนนะคะ ให้สแกมเมอร์คนนั้น อันนี้คือพลังของไซเรนที่เขาเอามาใช้ในทางที่ผิดนะ ถ้าเกิดจะเอามาใช้ในทางที่ถูก อย่างที่แพรกล่าวมาข้างต้นนะคะ ก็สามารถนำมาใช้ในในรูปแบบของความสัมพันธ์ของคนรักก็ได้นะคะ ทำให้ความรักดีขึ้นหวานขึ้น soft ขึ้น หรือจะนำ Siren Energy มาใช้ในเรื่องของการ present งาน การคุยกับลูกค้าอย่างนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ คือประโยชน์แล้วก็คือโทษของไซเรนถ้าเกิดเราใช้ผิดวิธีนะคะ ใช้ถูกก็ถูกใช้ผิดก็ เกิดความหายนะให้ชีวิตได้เหมือนกันเนาะ ข้อสองไซเรนมีพลังวิเศษพลังหนึ่ง ซึ่งในในทางยุโรปนะคะ ในทางอเมริกาใน Western เนาะเขาก็ พูดกันว่าพลังเนี้ยมันเป็นเหมือน gift เหมือนเป็นพรสวรรค์ที่พระเจ้า ประทานให้ผู้หญิงคนนั้น ผู้หญิงที่มีความเป็นไซเรน คือไซเรนมีพลังที่ทำให้คนเนี่ยอยากเปิดใจกับเธอ มันจะมีคนอยู่ประเภทหนึ่งแหละที่เวลาเราคุยกับเขาแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากเปิดใจคุยกับเขา เราอยากบอกเขาทุกอย่าง ซึ่งผู้หญิงที่เป็นไซเรนนะคะ เขามีพลังอำนาจนี้ทำให้ผู้ชายเนี่ย รู้สึกปลอดภัย รู้สึก safe รู้สึก อยากพูดคุยกับเธอ รู้สึกอยากเปิดใจ ซึ่งในสมัยก่อนนะคะไซเรนเนี่ยเธอจะใช้พลังงานเนี้ย ทำให้ผู้ชายเนี่ย อยากเอ่อเหมือนโดดจากเรือนะคะ มาอยู่กับเธอ เพราะว่าพลังงานนี้ พอจะนึกภาพออกไหม ข้อที่สามนะคะไซเรนมีความ innocent แบบน้ำเปล่าแบบเหล้าขาว หรือถ้าจะพูดให้มันดูแบบดู posh ดู high class นิดหนึ่งก็มีความเป็นสีเหมือนชานะคะ แต่พอลองจิบแล้วคือแชมเปญขวดละแสน แชมเปญอายุแบบ ห้าสิบ ปี up อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้คือความ innocent ของ Siren ซึ่งเป็นความ innocent ที่ อันตราย แต่ถ้าเกิดใช้ถูกวิธีเหมือนที่แพรบอกนะคะ มันก็จะเกิดประโยชน์กับตัวเองเนาะ ทีนี้ innocent แบบเหล้าขาวมันเป็นยังไง อย่างเช่นหนึ่งนะคะไซเรนมีเสียงที่ไพเราะใช่ไหม การพูดการจาของเขานะคะ เวลาที่เขาพูดเขาจาเนี่ย มันทำให้คนที่สนทนากับไซเรนเนี่ยรู้สึกว่า ผู้หญิงคนนี้ innocent น่ะ เออ บางทีเขาอาจจะไป กินโอมากาเสะตรงเนี้ยสิบรอบสิบล้านแล้วแหละ กินมาหลายร้านแล้วแหละ แต่ไซเรนมีความ innocent ที่แบบฮ่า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 แบบใช้น้ำเสียงใช้ความความพูดจาความไพเราะของเธออะบอกผู้ชายว่า เอ้ยฉันยังไม่เคยมานะ innocent มากเลยแบบไม่รู้จักกินยังไงหรอ มันจะเป็นเอ่อถ้าเกิดเปรียบเทียบถึงไทยเรา มันก็จะเป็นการใช้มารยาร้อยเล่มเกวียนอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้คือความ innocent ของไซเรนในเรื่องของการพูดจาในเรื่องของ อ่ะประมาณนี้หวังว่าจะนึกภาพกันออกนะคะ หรือบางคนนะคะอาจจะเป็นเรื่องของการ innocent ที่ ในลักษณะของการแต่งตัวนะคะ appearance รูปลักษณ์ภายนอกซึ่งไซเรนเนี่ยเป็นผู้หญิงที่สวยเนาะเวลาที่ ผู้ชายมองมาแล้วหลงได้เลย คือไซเรนเขามีความ innocent ในการแต่งตัวแบบไหน คือเขาเป็นแบบนั้นของเขาอยู่แล้ว เขามีความแบบบางคนเซ็กซี่แบบเซ็กซี่จ๋าเลยนะคะ มีความ innocent แบบเอ้ย ก็แต่งแบบนี้ของฉันอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ ผู้ชายบางคนก็อาจจะแบบหึงเกิดการหึงเกิดการแบบไม่เอาไม่อยากให้ออกบ้านโดยการใส่ชุดแบบนี้เลยหึงนะคะ นี่คือพลังงานของไซเรนคือมันเป็นพลังงานที่ เก๋มากอะแกเออบางคนแต่งตัวน่ารักแบบน่ารักจ๋าจนผู้ชายแบบ ผู้ชายหึงได้เหมือนกันนะแต่งตัวน่ารักเกินอะไรแบบนี้ไม่อยากให้ออกข้างนอกเลย เปลี่ยนชุดได้ไหมอันนี้คือพลัง innocent ในการแต่งตัวมีการแต่งตัวที่แบบมี taste ดีอะไรประมาณนี้นะคะ หรือบางคนนะก็อาจจะมีความเปิดใจที่เป็น innocent คือ ด้วยความที่เขามีพรสวรรค์ที่ทำให้คนอื่นเปิดใจกับเขา แต่การเปิดใจของเขาเนี่ยไม่ได้ทำให้คนที่มาเปิดใจกับเขารู้สึกว่า โดนตัดสินหรือโดนแบบโดนดูถูกโดนเหยียดหยามหรือโดนกดขี่นะคะไซเรนทำให้คู่สนทนารู้สึก ลุ่มหลง แล้วก็อยากอยากมีความสัมพันธ์ในลักษณะของการแบบ deep นะคะ หรือการพูดคุยเนี่ยไซเรนจะทำให้คนที่สนทนากับเธอเนี่ย พูดคุยในลักษณะของ การคุยแบบลึกซึ้งหรือ deep conversation ทำให้คนคนนั้นเนี่ยรู้สึก connect รู้สึกเชื่อมต่อกับไซเรนมากๆ ถ้าเกิดใช้ในความสัมพันธ์นะคะ มันก็จะดีมากๆนะคะ ถ้าเกิดเราคุยกับสามี คุยกับแฟนหรือคนรักของเราในลักษณะของ deep conversation เนี่ย มันจะทำให้เรากับคนรักเนี่ยเชื่อมต่อกันได้ดีมากๆ หรือถ้าเกิด เราคุยกับเพื่อนในลักษณะของการคุยที่ลึกซึ้งเนี่ย มันก็ทำให้เราเนี่ยเชื่อมต่อกับเพื่อนในลักษณะของแบบ จิตใจอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าอะไรที่เป็น รูปแบบของผิวเผินหรือ temporary ที่เรา รู้ๆกันเนาะ ข้อต่อมาไซเรนทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าเขาเป็นผู้ชาย ไซเรนทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าผู้ชายควบคุมไซเรนได้ แต่ไม่ทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าไซเรนเป็นภาระของผู้ชาย พลังงานนี้เป็นพลังงานที่เก๋มาก ข้อสี่คือถ้าเกิดใช้ได้ในความสัมพันธ์นะคะ มันจะทำให้ความสัมพันธ์เราอะดีมากๆ มันจะทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าเราต้องการเขา ต้องการมีเขาอยู่ในชีวิต เพราะการที่ เราสามารถทำให้ผู้ชายคนหนึ่งรู้สึกได้ว่าเราต้องการมีเขาอยู่ในชีวิต มันเป็นอะไรที่ Amazing แล้วก็มหัศจรรย์สำหรับผู้ชายมากๆเลย สมมติว่าเราเป็นผู้ชายนะ แล้วแฟนเราไม่ได้ต้องการมีเราในชีวิตเลยอะทำให้เรารู้สึกได้ว่า โห ผู้หญิงคนนี้แบบ สามารถ เตะเราทิ้งไปตอนไหนก็ได้อะไรเงี้ย เราอยากอยู่กับผู้หญิงคนนั้นมาไซเรนทำให้ผู้ชายรู้สึกต้องการ ผู้ชาย ต้องการผู้ชายช่วย อย่างเช่น ถ้าเกิดทำให้เห็นภาพง่ายๆ ก็คือเปิดขวดให้หน่อยนะคะ หรือช่วยทำอันนี้หน่อย หรือช่วยขับรถไปส่งได้ไหม หรือเอ่ออะไรก็ตามที่เราขอให้เขาช่วย ทำให้เขารู้สึกว่า เราอยากมีเขาอยู่ในชีวิต เพราะการที่มีเขาอยู่ในชีวิตแล้วทำให้ชีวิตเราดี ย้อนไปในตำนานที่เขาเล่าขานมาเนาะ ไซเรนเนี่ย สามารถ สร้างโลกในฝันของผู้ชายขึ้นมาได้ณตรงนั้น และทำให้ผู้ชายเนี่ยอยากเสียสละทุกอย่างเพื่อเธอ มัน Amazing ขนาดนั้นเลย คือไซเรนทำให้ผู้ชายเนี่ยสามารถสละทรัพย์สมบัติที่อยู่บนเรือนะคะ หรือภารกิจที่จะต้องไปทำที่จะต้องแล่นเรือไปเนี่ย เพื่อกระโดดน้ำลงไปช่วยไซเรน ทั้งๆที่ไซเรนเนี่ยเป็นนางเงือกนะคะหนึ่งเลยนะคะ หายใจในน้ำได้ค่ะสองเลยไซเรนมีปีกมีเอ่อมีครีบนะคะ สามารถว่ายน้ำได้ไซเรนไม่มีทางจมน้ำตายหรือว่าไม่มีทางหายใจในน้ำไม่ได้ หรือไซเรนไม่มีทางที่จะขึ้นมาในน้ำแล้วตาย เพราะไซเรนเป็นครึ่งคนครึ่งปีศาจไซเรนเป็นผู้หญิงที่ strong ฉลาดแบบมี power รู้ว่าเธอทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง หายใจในน้ำได้ทำทุกอย่างได้แปลงร่างได้เสียงก็เพราะหน้าตาก็สวยสามารถหาผู้ชายได้เป็นร้อยๆเป็นสิบๆแต่ทำให้ผู้ชายที่อยู่บนเรือผู้ชายคนหนึ่ง ยอมทำทุกอย่างยอมกระโดดน้ำ ถึงแม้ว่ากระโดดลงไปแล้วอาจจะตายก็ได้ เพราะน้ำตรงนั้นมันลึกมาก เพราะเป็นน้ำที่ใช้ในการเดินเรือนะคะ ผู้ชายก็ยัง ยอมกระโดดลงไปเพื่อช่วยไซเรน บางคนเนี่ยยอมสละ soul เนาะจิตวิญญาณ เพราะเขาเชื่อกันว่าไซเรนเนี่ยเป็นผู้หญิงที่เป็นปีศาจที่ดูดจิตวิญญาณเพื่อให้ตัวเองมีชีวิต รอดในตำนานเนาะ ไซเรนมีพลังงานขนาดนั้นเลย ซึ่ง ผู้หญิงที่มีความเป็นไซเรนเขาจะสร้างโลก ที่เป็นโลกสดใส โลกที่เบาหูนะ เป็นโลกที่เบา ผู้ชายกลับบ้านมาแล้วรู้สึกว่าเหมือนอยู่ในสวรรค์ ผู้ชายทุกคนก็คืออยากกลับบ้านมาหาไซเรน อันนี้คือพลังที่เป็นประโยชน์ของไซเรนที่เราสามารถศึกษาจากประวัติของเขา จากตำนาน จากพลังงานจาก energy ของเขาเพื่อนำมาใช้เป็นประโยชน์ในชีวิตคู่ในความสัมพันธ์ พอเรารู้แล้วว่าพลังงานของไซเรนเนี่ยมีอะไรกันบ้าง ข้อดีเป็นยังไง แพรก็พูดไปบ้างแล้ว ส่วนข้อเสียมีไหม ทุกอย่างมีสองด้านนะคะ มีข้อดีก็ต้องมีข้อเสีย ในทางกลับกันการที่เราใช้ Siren Energy เนี่ย แต่เรามีความเป็น wounded feminine คือเป็น feminine ที่มีบาดแผล มีความบาดเจ็บภายใน เราอาจจะรู้สึกว่าเราโดนกดขี่ข่มเหงมาจากผู้ชายหรือโดน โดนดูถูกเรื่องเงินในอดีตนะคะมาก่อน โดนกดขี่หรือโดนทำร้ายมาก่อน บางคนเนี่ย มีปมตรงนี้อยู่ที่ยังไม่ได้แก้ แล้วนำพลังงานไซเรนเนี่ยมาใช้ หรือถ้าเกิดเปรียบเทียบกับ feminine นะไซเรนเนี่ยจะเป็นเหมือน dark feminine energy ซึ่งมันมีทั้ง healthy และ unhealthy ซึ่ง healthy feminine เนี่ยเขาก็จะใช้ใน ในเรื่องของการ achieving การทำเป้าหมายให้สำเร็จนะคะ การประสบความสำเร็จในชีวิต การมี การอาจจะเป็นการเป็นแม่ที่ดี การเป็นภรรยาที่ดี อันนี้คือ dark feminine ได้เหมือนกันนะคะ เธอรู้เธอต้องการอะไรแล้วเธอ จะจะได้รับมัน อันนี้คือความ dark ความ silent ของเธอ แต่ถ้าเกิดเราเป็น wound feminine wounded dark feminine นะคะ เป็น feminine ที่มีปม หรือเป็น siren ที่มีปมนะ เราจะดึงพลังงานนี้มาใช้ด้วยความเห็นแก่ตัว ด้วยความที่อะไรก็ฉัน ฉัน ฉัน ฉันต้องมาก่อน มีความ selfish มีความเห็นแก่ตัวมากๆ โดยที่ไม่แคร์ว่าคนอื่นจะสูญเสียอะไร หรือบางคนนะคะ ไปแย่งสามีคนอื่นมา โดยการใช้พลังงาน dark feminine หรือ siren energy ไปแย่งผู้ชายของคนอื่นมา ซึ่งอันเนี้ยแพรไม่แนะนำให้ทำนะคะ มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี เราอาจจะได้ในสิ่งที่ต้องการ แต่ท้ายที่สุดแล้ว เราจะรู้สึกว่า เรา empty เราไม่มีอะไร ภายใน คือเราอาจจะมีเงินเยอะที่สุดแต่ เราไม่มีความสุขในชีวิตเลย ซึ่ง feminine ที่เป็น healthy ไม่ว่าจะเป็น healthy siren หรือ healthy light dark feminine หรืออะไรก็ตาม เขาได้สิ่งที่ต้องการบวกความสุข อันนี้คือ key หลักของการเป็น feminine นะ แต่ถ้าเกิดเราใช้ในทางที่ผิดเหมือนที่แพรบอกนะคะ ทุกอย่างมีสองด้าน มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี เพราะฉะนั้น ถ้าจะนำไปใช้ให้นำไปใช้ในทางที่มันเกิดประโยชน์กับตัวเอง แล้วก็ไม่ได้ให้โทษกับคนอื่น คือใช้ให้มัน win-win ทั้งสองฝ่ายทั้งคนรักแล้วก็ทั้งเรานะคะ เพื่อที่เราจะได้มีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น หรือถ้าใครอยากจะหัดใช้พลังงานที่แพรพูดมาทั้งหมด หรืออยากอยากปรับพลังงานเนี่ย ก็สามารถทักไลน์มาหาแพรได้เนาะ จริงๆ แพรก็ไม่ได้มีคลาสหรืออะไร แต่ว่าด้วยความที่มีผู้หญิงอะมาขอให้แพรโค้ชหลายคนมากๆ ซึ่งตอนนี้แพรก็กำลังยุ่งกับหลายๆสิ่งในในชีวิตของเราเนาะ ก็ไม่มีเวลาเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดมีคนมาขอให้โค้ชเนี่ย แพรก็จะโค้ชให้ ถ้าเกิดใครสนใจปรับพลังงานพวกนี้ที่แพรพูดมาทั้งหมดก็ทักไลน์มาคุยกันก่อนได้ว่ามี detail ยังไง มีเวลาไหนให้ เพราะตอนนี้มันก็เต็มไปยังแบบ สองสาม อาทิตย์นะคะ จะต้องติดต่อมาก่อนนิดนึง จะต้องนัดคิวกันก่อนนิดนึงเนาะ และนี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดที่แพรจะมาแชร์ในวันนี้นะคะ ในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมเลย ขอให้ทุกคนเป็น the best version ของตัวเอง เช่นเคยค่ะ เป็นเวอร์ชันที่ตัวเองรัก ตัวเองชอบตัวเอง ตัวเองภูมิใจในตัวเองที่สุดละกันเนาะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย.